สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ชาว Facebook ทุกท่านนะคะ ก็วันนี้อยากจะมาเล่านะเพราะว่าวันนี้เราพอดีดู Socialcam ของเจ๊เจ๊เต่าเนอะเราก็เลยรู้สึกแบบ หลายๆสิ่งอะเราก็เลยอยากจะแชร์ประสบการณ์นะคะก็คืออย่างสมัยที่เราเป็นตุ๊ดเด็กเนี่ยอย่างเบนซ์เนี่ยยุคเบนซ์ เมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะคะ คือคนที่เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเนี่ยจะเป็นเหมือน เป็นเหมือนประมาณว่าลูกติดยาเสพติดเลยนะคือจะเป็นอะไรที่มันเลวร้ายมาก เนี่ยนะคะ สังคมจะไม่มีการยอมรับเลยอย่างเงี้ยแล้วก็วิวัฒนาการของความเป็นกระเทยเนี่ยพอเป็นพอเป็นตุ๊ดเด็กน้อยก็จะเริ่มอยากจะใส่วิก อยากจะสวยงามกว่าเขาบ้าง นะคะ <laughs> นะคะ เราก็จะมองว่ามุมของเราเนี่ยสวยของเราอะเนาะ แล้วก็ตอนที่เราเป็นตุ๊ดเด็กเนี่ย เวลาอย่างอย่างเวลาเราผมสั้นตอนมัธยมเนี่ยเราก็จะมีเป็นกลุ่มแก๊งของเราเนาะแล้วก็ อย่างพ่อแม่เนี่ยถ้าพ่อแม่ทำงานข้าราชการทำงานธนาคารทำงานอะไรที่เขามีสังคมเนี่ยเขาจะอายมากเขาอยากจะเอาแบบปี๊บคลุมหัวลูกเป็นกระเทยแล้วก็ถ้ารู้ว่าลูกเป็นกระเทยเนี่ย สมัยก่อนเนี่ย อะไรก็แบบใช้ความรุนแรงแบบตบตีลูกแบบไม่อยากให้เป็นกระเทยเป็นกระเทยนี่ เลวร้ายเหมือนกับติดยาเสพติด เป็นเหมือนกับว่าอับอายขายขี้หน้ามากไปไหนก็ไม่อยากจะพาไปด้วยเลยแล้วแถมเวลาเรามีเพื่อนเป็นผู้หญิงเนี่ยบางทีพ่อแม่ของผู้หญิงอะเขาก็มองว่าเอ๊ะเราไปเล่นกับลูกเขาเนี่ยยังไงเราก็ยังเป็นเด็กผู้ชายเราจะไปจีบลูกเขาไปมีอะไรกับลูกเขาหรือเปล่า ซึ่งพ่อแม่ผู้หญิงเขาคิดอย่างนั้นจริงๆนะคะสมัยก่อนเพราะว่าเขากลัวนะเพราะเรายังเป็นตุ๊ดเด็กน้อยหัวโปก พอเราโตขึ้นเนี่ย ความใฝ่ฝันของสาวประเภทสองทุกคนนะคะก็อยากจะแบบ ผมยาวมีหน้าอกอยากจะแปลงเพศเนอะเด็กๆก็เอาผ้ามาโพกหัวแล้วก็ใส่วิกอย่างเงี้ยแล้วก็ พอมีแฟนเนี่ย ในยุคนั้นน่ะ แล้วก็จนยุคปัจจุบันด้วยซ้ำไปผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยบางคน เขาก็ยังคิดอีกว่าผู้ชายที่คบกระเทยเนี่ยคนนั้นต้องเป็นเกย์ซึ่งจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะว่าผู้ชายส่วนมากที่คบสาวประเภทสองที่มีหน้าอกหรือแปลงเพศหรือว่าผมยาวแล้ว ผู้ชายคนนั้นคือเขามองเราด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงแล้วแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าเขามามองว่าเราเขาเป็นเกย์ไม่ใช่เลยขอเถียงเลยค่ะแต่ถ้าด้วยความที่ไม่รู้เนี่ยส่วนมากเขาชอบคิดว่า อุ๊ย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ รสนิยมทางเพศเปลี่ยนแล้วเหรอมาเอากระเทย ซึ่งซึ่งเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมีประเด็นหลายอย่างถึงมาคบผู้หญิงคืออย่างแรกอาจจะทะเลาะกับผู้หญิงแล้วเบื่อผู้หญิงแล้วก็ลองเลยลองเปิดใจมาคบกับสาวประเภทสองดูก็เลยรู้สึกว่ารู้สึกดีก็เลยคบ หรือว่าอาจจะคบด้วยความไม่รู้ก็มีเพราะว่าคิดคิดว่าสาวประเภทสองคือผู้หญิงจริงๆหรือว่า อาจจะคบเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่าคนส่วนมากที่พอเห็นสาวประเภทสองมีแฟนเป็นผู้ชายส่วนมากถ้าไม่มองว่าผู้ชายเป็นเกย์ก็จะมองว่าผู้ชายคนเนี้ยมาหลอกเงิน ซึ่งถามว่าคู่แท้ ในหมู่เราเนี่ยมีไหมมีนะคะ แต่ว่ามีมีน้อยเท่านั้นเอง เพราะว่า เพศของเราเหมือนเพศทางเลือกอะ เราก็เลยอยากให้ ผู้ชายและผู้หญิงเนี่ยเปิดใจแล้วก็ให้การยอมรับอย่างสมัยก่อนเนี่ยยี่สิบปีก่อนเงี้ย เออพอเวลาจะมีมีรอดออย่างเงี้ยค่ะเออไม่ใช่รอดอสิเกณฑ์ทหารต้องใช้ใบรับรองว่าแปลงเพศเงี้ยพอเสร็จปุ๊บเขาก็เขียนว่า แนบมาว่าเราอ่ะเป็นจิตวิปลาสซึ่งสมัยนั้นพอจะทำงานทำอะไรลำบากมากเพราะว่ามีใบเหมือนกับเราเป็นผู้วิกลจริตจิตวิปลาสใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสาวประเภทสองรุ่นนั้นก็จะเข้าใจเนอะแล้วก็ การยอมรับสมัยก่อนคืออยู่ลำบากมากพอจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงก็เขาก็หาว่ามองว่าเราเป็นสัตว์ประหลาด พอเราไม่สวยเราก็โดนด่าว่าเป็นกระเทยควาย ว่าเป็นกระเทยอย่างงู้นอย่างนี้มั่งแหละ พอเราสวยก็โดนด่าว่าศัลยกรรม พอสวยมากๆก็โดนหาว่ายังไงก็ของปลอมยังไงก็เป็นเป็นอีของปลอมเป็นของไม่แท้ยังไงมึงก็ไม่มีใครรักจริงอย่างเงี้ยก็คือเหมือนกับว่า คือ ไม่ได้ต่อว่าอะไรแต่คืออยากให้ ไม่อยากให้เห็นใจแต่อยากให้ทำความเข้าใจว่าเพศของเราก็มีเลือดเนื้อมีชีวิตจิตใจไม่ต่างกับผู้ชายหรือผู้หญิงอยากเราอยากให้ ผู้ชายผู้หญิงหรือว่าสังคมรอบข้างให้การยอมรับเราให้มากขึ้นนะคะเหมือนกับว่าอยากอยากอบอย่าง บริจาคโลหิตอย่างเงี้ย ถ้าเราเป็นเกย์สาวประเภทสองก็เขาก็จะแคนเราเลย นะคะเพราะว่า เขาบอกเขาคิดว่าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงแต่จริงๆแล้วเพศไหนๆก็มีกลุ่มเสี่ยงเหมือนกันไม่ไม่เราไม่ได้มีบาร์โค้ดที่หน้าว่าเราต้องเป็นเอดส์หรือว่าเราเป็นโรคร้ายใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างบางสถานที่ในการเข้าผับก็เหมือนกันบางที่เขาก็จะแบนถ้าเป็นสาวประเภทสองก็จะแอนตี้แล้วก็แคนในกลุ่มของสาวประเภทสองไม่ให้เข้าเลยซึ่ง สาวประเภทสอง ก็มีชีวิตจิตใจไม่ต่างกับผู้ชายผู้หญิงมีรายได้มีการทำมาหากิน มีความกตัญญูมีจิตใจมีหัวใจแล้วก็ อยากให้ทุกคนยอมรับมากกว่าแล้วก็แต่อย่างดีคือยุคนี้ อะไรอะไรก็เหมือนกับว่าให้การยอมรับมากขึ้นเนาะอย่างพ่อแม่ที่มีลูกเป็นกระเทยเนี่ยเขาก็บางคนเขาก็ไม่ได้ว่าแล้วนะคือสนับสนุนให้ลูกไปแปลงเพศทำหน้าอกเลยก็อยากจะขอบคุณพ่อแม่ของ ของคนที่เป็นสาวประเภทสองในยุคนี้ที่ทำความเข้าใจกับลูกเนาะที่ไม่ดุด่าตบตีแต่สอนลูกให้เป็นคนดี อยากให้มองว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะทำได้ แล้วก็ไม่ได้วิกลจริตด้วยถึงมาถึงมาเกิดมาเป็นกระเทยอะค่ะแล้วก็ คนที่เป็นเนี่ยมีความรู้สึกเหมือนมีเป็นเมล็ดพันธุ์นะที่จะแบบค่อยๆงอกผลิบาน ค่อยๆสะพรั่งไปเรื่อยๆแต่ไม่มีทางรักษาหรือแก้ไขเพราะไม่ได้เป็นอาการทางจิตอะค่ะอาจจะเป็นเกี่ยวกับทางโครโมโซมอยากให้ทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับถ้าถ้าเราเลือกที่จะเป็นได้เราก็ไม่อยากจะเป็นหรอกค่ะเราก็อยากจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแท้ๆเหมือนกันแล้วก็อยาก ให้มองที่ผลงานความสามารถความเป็นอยู่ แล้วก็แล้วก็สิ่งสภาพแวดล้อมที่เราเป็นอยู่ในทุกๆวันนี้ค่ะอย่างน้อยเราก็ สุดท้ายแล้วลูกกระเทยอ่ะ ถ้าคุณอย่างอย่างถ้าคุณมีลูกเป็นกระเทยจริง คุณเลี้ยงดูให้เขาเป็นคนดี มีงานทำมีหน้าที่การงานสุดท้าย ลูกกระเทยทุกคนก็กลับมาตอบแทนพระคุณพ่อแม่ทุกคนค่ะ ไม่มีลูกกระเทยคนไหนเลยที่จะอกตัญญูต่อพ่อแม่ ทำงานหาเงินก็แบ่งปันให้พ่อแม่ทั้งนั้นเลย เพราะว่า สุดท้ายกระเทยก็ต้องอยู่กับพ่อแม่ ถึงแม้ว่ากระเทยคนนั้นจะมีชีวิตคู่หรือว่าอยู่เป็นคนเดียว เพราะว่าเขาจะพึงระลึก ผิดถูกยังไงก็คือแม่เราพ่อเราอะค่ะ ก็อยากให้มองว่า อยากเปิดใจให้กว้าง แล้วก็หยุดมองว่าเราเป็นตัวตลกบางที พอไปไหนก็แอบหัวเราะเราลับหลัง อย่างบางคนที่ยังไม่แปลงเพศหรืออะไรเงี้ย ก็เหมือนเจ๊แต๋วเล่าอย่างเงี้ย ก็เอาเอาผู้หญิงมามาทำมันมาอ่อยมาบีบนมมาลองดูว่า เป็นกระเทยจริงหรือเปล่า ซึ่ง อยากให้เอาใจเขามาใส่ใจเราว่าเขาจะรู้สึกยังไงว่าว่ามาทำแบบนี้กับเขา ถ้าเขาถ้า คุณมีลูกเป็นกระเทย แต่คนอื่นมาทำกับคุณอย่างนี้คุณจะรู้สึกยังไงบ้าง มาเห็นว่าเป็นตัวตลก แล้วก็มาทำว่า จะเป็นกระเทยจริงเหรอ ไม่มีใครหรอกค่ะที่อยากจะแกล้งเป็นกระเทย เพราะว่ายังไงก็รู้สึกเราก็ยังรู้สึกว่าเราผิดแปลกกับคนอื่นอยู่อะค่ะ ก็อยากให้การยอมรับเนอะแล้วก็อยากให้สายงานอาชีพ แล้วก็ ในหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างให้การยอมรับมากขึ้น แล้วก็อยากจะให้ อยากจะให้มองว่าเขาก็มีความสามารถค่ะ ไม่อยากให้ไม่อยากให้เห็นใจ ไม่อยากให้เวทนา ไม่อยากให้สงสารเลย แต่อยากให้มองว่าเราก็เป็นคนเหมือนกับคุณนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะ แล้วก็ฝาก คือสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบแล้วก็ในสาวประเภทสองเนี่ยก็โอเค แต่สำหรับคนที่เกลียดหรือไม่ชอบเลยก็ขอให้เปิดใจ เปิดใจบ้างอะค่ะ ก็คืออยากขอร้องให้เปิดใจแล้วก็มองถึง สิ่งดีๆที่สาวประเภทสองทำอย่างเช่นแบบบางคนช่วยงานสังคม ช่วยงานต่างๆเนอะช่วยเหลือมูลนิธิ ทำบุญกุศลสร้างความดีก็อยากให้มองในสิ่งที่ดี เพราะว่า เราก็คือมนุษย์อะค่ะก็คือคน คนดีคนชั่วมีหมด ไม่ได้หมายถึงว่าคนเลวคนชั่วจะต้องเป็นเพศเพศนั้นไม่ใช่ค่ะ อยากให้เปลี่ยนมุมมองใหม่เนาะแล้วก็ ถ้าชอบกดไลค์ก็คือใช่ก็กดแชร์แล้วกัน ก็คือยังไงก็ขอบคุณมากแล้วกันวันนี้ก็ ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ